รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เสนอ Halo Indonesia
สวัสดีครับ ผมนิริพล ดุริยศิริกุลนะครับ
และดิฉันปาล์มปัทมาจันทรไพฑูรย์ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Halo Indonesia ครับผม รายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอินโดนีเซียแบบง่ายๆนะครับ พร้อมกับความสนุกและสาระไปในตัวด้วยนะครับ การเรียนภาษาอินโดนีเซียในทุกวันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องยากแล้วนะครับ ทุกวันนี้ เพราะว่าวันนี้นะครับนี้นะครับจะมานับเลขให้ดูนะครับ ว่าพี่นี้จะนับเลขได้ไหม Satu Dua Tiga Empat แล้วก็ lima
พี่นิดทำอะไรอยู่คะ
1 2 3 4 5พี่นี่กำลังนับเลขอยู่ครับผมน่าจะนับไป1 2 3 4พอดีว่าพี่นี่กำลังนับเลขเป็นภาษาอินโดนีเซียไงน้องปาล์ม
อ่า
มันก็อาจจะดูแบบว่า พะงึมพะงามนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะใช่ไหม lima แปลว่า 5ใช่ไหมถ้าพี่นี่คิดถูก
ใช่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 
ตะกี้พี่นี่นับถึง5นะนับได้5แล้ว
มั่นใจนะว่านับถึงห้าแล้ว
ใช่ไหม ที่นับได้5นะ แล้วส่วนที่เหลือนี้คือพี่นี่จำไม่ได้แล้วว่าน้องปาล์ม
ไม่เป็นไรค่ะพี่นิเดี๋ยวปาล์มจะทบทวนให้พี่นิและเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านที่ยังไม่รู้คำศัพท์ด้วยค่ะ
ได้เลยครับน้องปาล์มครับ
แต่ก่อนอื่นวันนี้ปาล์มมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับศาสตร์ของตัวเลขมาฝากพี่นิและคุณผู้ชมให้ชมกันค่ะ
น่าสนใจมากเลยนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปดูสาระความรู้เกี่ยวกับ ศาสตร์ตัวเลขของชาวอินโดนีเซียดีกว่าครับในช่วงสาระน่ารู้คู่อินโดนีเซียครับผม
ช่วงสาระน่ารู้คู่อินโดนีเซีย ตำนานเลข 13 ซึ่งหลายประเทศถือว่าเป็นตัวเลขที่โชคร้าย และทั่วโลกมีความเชื่อที่แตกต่างกัน โดยมีที่มาจากหลายๆตำนานในศาสนาคริสต์ โดยเฉพาะชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก บางตำนานเชื่อมโยงกับความเชื่อที่ว่ามีคน 13 คน ร่วมทานอาหารมื้อสุดท้ายกับพระเยซู The Last Supper ก่อนที่พระองค์จะถูกนำตัวไปตรึงบนไม้กางเขนในวันศุกร์ ความเชื่อนี้เสมือนโรคระบาดที่แพร่เชื้อมายังชาติตะวันออก อินโดนีเซียก็เช่นกัน มีความเชื่อเรื่องเลข 13 แม้เวลาจะเปลี่ยนไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่ดูเหมือนว่าความเชื่อในตำนานไม่อาจละทิ้งได้ หมายเลข 13 มีประวัติว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องโชคร้ายมายาวนาน หนึ่งในความเชื่อที่ยังคงอยู่ในปัจจุบันที่ว่าเลข 13 เป็นเลขหายนะ เนื่องจากมีหลาย ๆ เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น เช่น กรณีอพอลโล 13 ที่ตั้งใจลงจอดบนดวงจันทร์แต่ไม่สำเร็จ เนื่องจากยานเกิดปัญหา หรือเหตุการณ์ถังก๊าซออกซิเจนของอพอลโล 13 ระเบิดกลางทาง ระหว่างเดินทางสู่ดวงจันทร์ เมื่อวันที่ 13 เมษายน 1970 หลายคนกลัววันที่ 13 ซึ่งหากตรงกับวันศุกร์ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าวันศุกร์ 13 โดยคนส่วนใหญ่เชื่อกันว่าวันศุกร์เป็นวันโชคร้าย และหากตรงกับวันที่ 13 จะส่งผลให้เกิดความโชคร้ายในหลาย ๆ เรื่อง บางคนไม่ไปทำงาน ไม่ออกไปกินอาหารนอกบ้านในวันศุกร์ที่ 13 หรือการสร้างลิฟต์บนอาคารตึกสูงบางแห่งที่เกิน 12 ชั้น จะไม่มีเลขชั้นที่ 13 โดยจะเลี่ยงเป็นชั้นที่ 12A หรือข้ามไปเป็นชั้นที่ 14 แทน ทั้งนี้ก็เพราะโรงแรมต้องรองรับลูกค้า ซึ่งลูกค้าเป็นชาวต่างประเทศเป็นส่วนมาก หากคุณผู้ชมได้มีโอกาสไปพักโรงแรมตามที่ต่างๆ อย่าลืมสังเกตดูด้วยละว่า โรงแรมที่ท่านพักอยู่นั้น มีชั้นที่ 13 ด้วยหรือเปล่า
แล้วเราก็ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขและความเชื่อกันไปแล้วนะครับแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละคนด้วยนะครับผม
ค่ะพี่นี้
แล้วในช่วงหน้านะครับน้องปาล์มจะมาสอนคำศัพท์ภาษาอินโดนีเซียเกี่ยวกับตัวเลขต่างๆกันครับในช่วงรู้ศัพท์กับภาษาอินโดนีเซียครับผม
ช่วง รู้ศัพท์กับภาษาอินโดนีเซีย
ช่วงนี้นะครับเราก็จะมาสอนคำศัพท์ภาษาอินโดนีเซียที่เกี่ยวกับตัวเลขต่างๆกันแล้วนะครับเริ่มจากคำไหนกันก่อนดีครับน้องปาล์ม
คำว่าตัวเลขก่อนเลยค่ะพี่นี้
ตัวเลขดีครับ
ค่ะ ตัวเลขภาษาอินโดนีเซียพูดว่า angka angka
Angka นะครับท่านผู้ชม
Angka ภาษาไทยแปลว่าตัวเลข ไปดูคำศัพท์คำต่อไปค่ะ เลขศูนย์ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า kosong หรือ nol kosong หรือ nol
Kosong หรือ nol นะครับแปลว่าเลขศูนย์นะครับผม
Kosong หรือ nol ภาษาไทยแปลว่าเลขศูนย์ค่ะ ไปดูคำศัพท์คำต่อไปค่ะ เลขหนึ่งภาษาอินโดนีเซียพูดว่า satu satu
Satu
Satu ภาษาไทยแปลว่าเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งครับใช่เพราะว่าพี่นี้เพิ่งนับไปหยกๆเลย satu satu แปลว่าหนึ่งนะครับท่านผู้ชมจำไว้นะครับ satu
เราไปดูคำศัพท์คำต่อไปกันค่ะ เลขสองภาษาอินโดนีเซียพูดว่า dua dua
Dua นะครับแปลว่า เลข2ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
Dua
Dua ภาษาไทยแปลว่าเลข2ค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะเลข3ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า
อืม
tiga tiga
Tiga นะครับ
Tiga ภาษาไทยแปลว่าเลข3ค่ะเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะคุณผู้ชมเลข4ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า empat empat
Empat นะครับผม
Empat ภาษาไทยแปลว่าเลข4เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะเลข5ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า lima lima
Lima นะครับตะกี้พี่นี้เพิ่งนับได้ถึงเลข lima นี่นะครับ
เก่งมากค่ะพี่นิ
จำได้ขึ้นใจเลยว่าแปลว่าเลขอะไรนะครับ
เลข5 ค่ะ
เลข 5ครับ
lima ภาษาไทยแปลว่าเลข5ค่ะเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปกันค่ะเลข6ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า enam enam
Enam
Enam ภาษาไทยแปลว่าเลข6ค่ะเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะเลข7ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า
อืม
tujuh tujuh
Tujuh
ถูกต้องค่ะพี่นิ tujuh ภาษาไทยแปลว่าเลข7ค่ะเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะเลข8ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า delapan delapan
Delapan พี่นี่ก็พูดได้เห็นไหม delapan
เก่งมากพี่นิ delapan ภาษาไทยแปลว่าเลข8ค่ะเราไปดูตัวเลขถัดไปค่ะเป็นตัวเลขมงคลเลยค่ะ
เอาเลข9ใช่ไหมเลขมงคล
ใช่ค่ะเลข9เลข9ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า sembilan sembilan
Sembilan นะครับแปลว่าเลข9นะครับอืม
Sembilan ภาษาไทยแปลว่าเลข9ค่ะเราไปดูตัวเลขถัดไปค่ะเลข10ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า
อืม อืม
sepuluh sepuluh
Sepuluh
ถูกต้องค่ะพี่นิเก่งมากเลยค่ะ
ต้องมีสำเนียงด้วยนะครับอันนี้ sepuluh ใช่ไหมครับ
ใช่ต้องมีเสียงตัว H ด้วยนะคะ
H ใช่ไหมครับ sepuluh
Sepuluh ภาษาไทยแปลว่าเลข10ค่ะเราไปดูตัวเลขตัวถัดไปค่ะเลข11ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า
อืม
sebelas sebelas
Sebelas
Sebelas ภาษาไทยแปลว่าเลข11ค่ะเราไปดูตัวเลขตัวถัดไปนะคะเลข12ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า dua belas dua belas
Dua belas
Dua belas ภาษาไทยแปลว่าเลข12ค่ะเราไปดูตัวเลขตัวถัดไปค่ะเลข13ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า
ครับ
tiga belas tiga belas
Tiga belas แปลว่าเลข13ใช่ไหมครับน้องปาล์มอันนี้น้องปาล์ม่จะท่องให้ไปถึงเลขเท่าไหร่ครับเนี่ย11ถึง13แล้วก็14
ใช ค่ะ
15 16 17 18 19 20
ป อมจะสอนพี่นิไปจนถึง1ล้านเลยค่ะ
อ๋อแต่ว่าพอดีรายการเราไม่น่าจะพอนะครับ1 ล้าน
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวปอมจะย่อให้เหลือสั้นนิดเดียวเอง
อ๋อโอเคครับผม
โอเคค่ะสำหรับคำว่า belas นะคะเราจะเริ่มนับตั้งแต่11จนถึง19นะคะคุณผู้ชม
ก็คือว่า11ถึง19นี่ตกท้ายด้วย belas หมดเลยใช่ไหมครับผม
ถูกต้องค่ะพี่นิเข้าใจถูกแล้วค่ะเราไปดูตัวเลขตัวถัดไปค่ะเลข20ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า
Belas
dua puluh Dua puluh
Dua puluh
Dua puluh ภาษาไทยแปลว่า 20 ค่ะ เลขต่อไปนะคะเลข 30 ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า tiga puluh tiga puluh
Tiga puluh นะครับ
ใช่ค่ะ tiga puluh ภาษาไทยแปลว่า 30 นะคะสำหรับคำว่า puluh เนี่ยมันจะแปลว่าหลัก 10 นะคะ
หลักสิบหมดเลยใช่ไหมครับ
เราจะเริ่มตั้งแต่ 20 จนถึง 90 เลยนะคะคุณผู้ชม เราจะใช้คำลงท้ายด้วยคำว่า puluh ทั้งหมดนะคะ
Puluh ครับ
ค่ะ เราไปดูตัวเลขตัวถัดไปค่ะ ตัวเลข 100 ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า seratus seratus
Seratus นะครับ
Seratus ภาษาไทยแปลว่าเลข 100 ค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ 101 ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า seratus satu seratus satu
Seratus satu ครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
Seratus satu ภาษาไทยแปลว่า 101 ค่ะ
ครับ
เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ 111
111
ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า seratus sebelas seratus sebelas
Seratus sebelas นะครับ111นะครับนี่เราเริ่มรวยกันขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะพี่นี้ seratus sebelas ภาษาไทยแปลว่า 111 ค่ะ โอเคค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปกันค่ะ 112 ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า seratus dua belas seratus dua belas
Seratus dua belas belas นี่ที่แปลว่าลงท้ายด้วย11ถึง19ป่ะครับลงท้ายด้วย belas belas belas
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องค่ะพี่นี้ seratus dua belas ภาษาไทยแปลว่า 112 ค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ 200
200ก็มาครับ
เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
เยอะขึ้นแล้วเยอะขึ้นแล้วครับ
200 ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า dua ratus dua ratus
Dua ratus ครับผม
Dua ratus ภาษาไทยแปลว่า 200 ค่ะเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ 1,000
1,000
1,000 ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า seribu seribu
Seribu นะครับแปลว่า 1,000 ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
คือน้องปาล์มพี่นี้อ่ะเวลาไปเที่ยวประเทศไหนพี่นี้อ่ะไม่ชอบไปเล่นๆพี่นี้ชอบไปเที่ยวแบบจริงจัง
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
แล้วก็เวลาพี่นี้ไปเที่ยวนะพี่นี้ชอบแลกเงินแบบจริงจังเข้าใจป่ะพี่นี้ไม่อยากจะแลกเงินแบบว่า seratus seratus อะไรอย่างงี้ belas
อะไรคือ seratus คะพี่
อะไรอย่างงี้ไม่ใช่อย่างงี้พี่นี้อยากจะแลกแบบว่าแบบเป็น1 ล้านอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
เอาได้ได้ได้อินโดนีเซียได้ได้
หรอ
อินโดนีเซียมีเยอะมากพี่นี้ไปที่นู่นอาจจะเป็นเศรษฐีเลยก็ได้
พี่เป็นเศรษฐีใช่ป่ะอุ้ยนี่ท่านผู้ชมครับประเทศอินโดนีเซียนะครับเป็นประเทศที่น่าไปนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้เงินได้1
ใช่
ล้านเลยนะครับผม
ใช่ ค่ะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ 10,000 ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า sepuluh ribu sepuluh ribu
Sepuluh ribu นะครับ
Sepuluh ribu ภาษาไทยแปลว่า 10,000 ค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ 100,000 ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า seratus ribu seratus ribu
Seratus ribu
Seratus ribu ภาษาไทยแปลว่า100,000ค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำสุดท้ายกันค่ะ1 ล้าน
1 ล้านเงินปีนี้อ่ะ
เยอะ อ่ะโอเค
เงินปีนี้อ่ะ
อ่ะโอเค1 ล้าน ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า sejuta sejuta
Sejuta นะครับท่านผู้ชมแปลว่า1ล้านนะครับ sejuta นะครับย้ำให้เลย
จำให้แม่นนะคะพี่นิด
Sejuta เพราะว่าเวลาพี่นี่จะไปแลกเงินนะครับจะพูดคำนี้เลยเฮ้ย sejuta
โอเคค่ะ sejuta ภาษาไทยแปลว่า1 ล้านค่ะ
แล้ว2ล้านน่ะจะบอกเขาไงดีเผื่อเพื่อนนี่แบบมีเงินเหลือจะ sejuta คูณ2
อ่า Juta เนี่ยแปลว่าล้าน ถ้าพี่นี้อยากได้2 ล้าน พี่นี้ก็ใส่คำว่า dua เข้าไปนำหน้า
เซอร์
juta Dua juta
Dua juta
โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่นี้
ก็รอบนี้ก็คงได้นับถึง10แล้วครับ
โอเคนะ เมื่อกี้อะพี่เนี้ยลองนับแค่1ถึง5เดี๋ยวต่อไปปังจะลองมา test นะคะ เลข6ภาษาอินโดนีเซียพูดว่ายังไงคะพี่นี้
Enam ครับผม
โอ้โฮคือเยี่ยมมากเลยค่ะพี่นี้เห็นไหมคะว่าภาษาอินโดนีเซียไม่ยาก ถ้าอยากให้คล่องต้องหมั่นฝึกฝนออกเสียงให้ถูกต้องค่ะ
ใช่เลยครับน้องปาล์มและแล้ววันนี้นะครับเวลาของรายการของเราก็หมดลงพอดีนะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดเราอยากจะเก่งภาษาอินโดนีเซียนะครับก็อย่าลืมหมั่นฝึกฝนแบบที่น้องปาล์มแนะนำนะครับอย่าลืมติดตามรายการ Halo Indonesia ได้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือทางช่อง ETV นะครับและสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง www.etvthai.tv ครับผมวันนี้รายการ Halo Indonesia กับเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Halo Indonesia.